นิทานอีสปเรื่องห่านกับเจ้าของ ชายผู้หนึ่งมีห่านวิเศษ ออกไข่เป็นทองคำทุกวันวันละฟอง ทำให้เขาร่ำรวยขึ้น แต่เจ้าของก็ยังไม่พอใจ เกิดจากความโลภอยากมั่งมีมากขึ้นในเร็ววัน ในท้องของเจ้าห่านตัวนี้ต้องมีไข่ทองคำหลายฟองแน่ๆ ถ้าเราผ่าท้องของเจ้าห่าน ไข่ทองคำทั้งหมดก็จะเป็นของเรา ฮ่าฮ่าฮ่า แต่เมื่อเจ้าของจับห่านวิเศษ ผ่าท้อง ก็ไม่พบไข่ทองคำแม้แต่ฟองเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภย่อมทำให้สูญเสียสิ่งที่เคยมี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตามเพื่อรับฟังนิทานเรื่องใหม่ๆได้เลยค่ะ